โอเคครับก่อนสุดครับ ผมชื่อชิริวครับ วันนี้อยู่ใน map skibi defense ครับเขาอัปเดตกิจกรรม clock มาครับ อัปเดตกิจกรรม clock season 3อันนี้ครับ ให้ดูก็รู้เองครับ โอเค วันนี้ครับ วันนี้เราจะมาผ่านอีเวนต์นะครับ อีเวนต์เอา clock อันนี้มัน bug อยู่ครับ โอเคครับ มัน bug อีกแล้ว โอเค ให้สิ่งแนะนำถ้าสำหรับคนที่มีโคโจแล้วก็แนะนำนะครับ ใครที่มีตัวนี้ก็มีเลยครับ โอเค แนะนำดีเจฟาร์มแล้วก็อัปเกรดสติกเกอร์มูเมนต์ครับ เอ้ยคาเวล่ามูเมนต์โอเค อันนี้เกรดสติกเกอร์มูเมนต์แล้วก็วงดีเจกับ หรือเห็นหรือเรียกว่าโคโจครับโคโจคาเวล่าแมนครับมา ตัวนี้ได้ฟรีงานพี่ก็คือได้ login ครับ ถ้าคุณเขาแจกก็รีบเล่นเลยครับรีบเข้าไปเลยครับ และตอนแรกตัวสุดท้ายคือฟาร์มครับ ฟาร์มผมจะใช้ร่างเพชรครับ พี่ครับใช้ร่างผมได้ไหมได้แล้วแต่ครับ แต่ให้แนะนำใช้ร่างเพชรเถอะเพราะว่ามันออกง่ายอยู่แล้วร่างเพชรอะ โอเคครับร่างเพชรเรียบร้อยต่อไปก็ตัวที่ ไม่ต้องมีคือดีเจครับโอเคฟาร์มผมไม่ได้บอกว่าแล้วฟาร์มบอกไออัพไอเนี้ยให้เต็มหมดแล้วครับ อัพลดราคาขึ้นแล้วก็ boost ฟาร์มขึ้นครับ แล้วก็ต่อไปก็ดีเจครับ ดีเจทิกเกอร์มูเมนต์ให้นะอัพ คุณลดราคาแล้วเหม็นไม่ต้องอัพครับสตาร์อัพมาครับพี่ไม่อัพเพราะว่ามามันโดนสตาร์มันการแบบ infinite คือการแบบ100%ไม่เป็นไรครับ มันก็สบายแล้วก็วงดีเจครับ วงดีเจนะผมอัพเป็น boost ฟาร์มครับ boost ฟาร์มนั่นก็ อันนี้ attack damage นั้นไม่สำคัญครับ เพราะว่า มันนั่นได้ครับ มันตัวที่มันเล่นได้ครับ เป็นที่มันเป็นตัวบาร์ไม่ใช่ตัว damage ครับต่อไปก็ โคโจครับ โคโจค่าซื้อก็1,000ครับ1 ล้านแหละ แต่ค่าอัพฉันก็อัพลดราคาเต็มเลยครับ ต่อไปก็จะอัพ damage ครับ คือ เราจะอัพอันนั้นครับเอาคน cooldown มา คอ cooldown ต้องใช้50,000ครับ อัพแพงมาก โอเคครับ มีแค่นี้แหละ ได้เราจะผ่านยังไง อันนี้มันบ้าอยู่ครับ ขอเวลาแก้สักครู่ครับ โอเคด่านนี้ครับ ด่านอีเวนต์ clock ครับมา
อีจ่อยอีจ่อยร้องหาผู้ชายเด้อ
เววี20 wave ครับ มันให้ AP คือริเซอร์ศาสครับ ยังไม่ถึง5 ล้านครับ ใครจะเล่นถึงวะ โอเคครับ ถ้าเป็นเงิน P นั้นให้แน่คือเราเล่นในเป็นทับก็ได้ครับ หรือก็ล็อกอินรายวันก็ได้ ถ้าคุณสำหรับมือใหม่นะ ผมซื้อ MVP มาครับ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ แม่งไม่คุ้มราคา ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเนี่ยครับ ซื้อมาไม่คุ้มเลย ซื้อมาเฉยแหละ มันบวกอะไรไม่รู้ก็ อันนี้ครับ ซื้อบูสปีดครับ ต้องใช้เท่าไหร่ครับ300ครับ แม่ง ขึ้นราคาอีกแล้ว ซื้อได้ครับ อันนี้พวกเงินพีคือเพิ่ม buff บุ๊บ buff นี่ครับ แล้วก็อันนี้ซื้อยังไง อันนี้พี คือมันซื้อไม่ได้ครับ ผมว่าผมไม่มีตังค์โอเค เริ่มมาเซโก้ คือให้แนะนำวางตรงจุดนี้ครับ จุดตรงข้างตรงกลางครับเนี่ย มันจะวางยากหน่อยนะครับมันจะวางยากคือมันมีที่ที่โคตร มันจะบากเนี่ย โอเคครับผมต้องวางดีๆมันต้องวางให้แม่นครับเพราะว่าตรงนี้มันวางยาก โอเค วางตรงนี้เลยครับ เรียบร้อย มันจะวางยากหน่อย ต่อไปเราก็วางฟาร์มนะครับ ฟาร์มต้นเกม โอเคครับ ฟาร์มนั้นต้องวางให้ดีๆครับ เพราะว่า ไอตัวที่เราได้ อัปเกรดเทนโซคาเวล่าโมเมนต์นั้น เป็นตัวที่ boost ได้ครับ มันหมด 25% ครับที่เราได้เงินมา ถ้าใครไม่มีก็เสียใจแล้วนะครับ เพราะว่าดันเองมันต้องใช้ตัวที่ การ 100% เท่านั้นแหละ โอเคครับ วางตัววงนี้เรียบร้อยก็ต่อไปก็วาง ดีเจ วางดีเจก็ได้ครับ โอ้โห กระตุกอ่ะติดไป โอเคครับ วางดีเจ วางให้แม่นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ วางดีเจแล้วก็อัพตัวเงินเลย ครับ มันแรงนิดหน่อยโอเค auto skip ไปเลย โอเควันเราเล่น speed คูณ2ครับ เนี่ย มอนมาครับเนี่ย มอนพวกนี้เลือดเยอะอัพ auto up ไปเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องเน้นอัพเงินครับ อัพเจเรียบร้อย แล้วก็แบบวงนี้จะอัพที่หลังครับ เพราะว่าเราไม่ต้องรีบเอาเงินแบบว่าหิวเงินมากหรอก เนี่ยมันบวก stack ครับเนี่ยเยอะแยะ โอเคครับ อัพไปครับ โอเคตรงเงินตาลแล้วครับแล้ววงเงินเจพี่จะอัพเต็มไหมก็ไม่เกือบเต็มแหละ คือด่านนี้ยากเพราะว่าพวกทอเลตมันยังเลือดพวก200,000มาครับ เอากดโจมมาก็ได้ครับ ถ้าใครมีก็สบายครับ นั่นน่าจะมีกันหมดแล้ว เพราะว่าเล่นกดโจมมันถ้าใครเล่นน่าจะเล่นนานน่าจะรู้ดี <laughs> เนี่ย พวกนี้เลือดเยอะครับต้นกลางต้นเกมอะโอเค โอเคครับอัพดีเจตานเรียบร้อยต่อไปก็อัพ เฮเลโซอัพเก็บคาเวล่ามูเมนต์ครับเรียบร้อยก็อัพฟาร์มนะครับ เงินให้อัพฟาร์มตามเรียบร้อยครับ โอเคครับเราก็วางวงดีเจครับวงดีเจนั้นสำคัญนะพี่สำคัญมากตอนจะเล่นแบบนี้ โอ้โหวางยากด้วยโอเค วางชิดๆครับตรงเนี้ยวางตรงนี้ได้ เทโซครับเวลาโมเมนต์ตัวแบกอยู่ครับโอเคครับ งั้นได้แล้วก็อัพไปเลย auto up ครับ auto up ครับโอเคครับที่ยังไงเทโซครับเวลาโมเมนต์ก็ตัวแบกครับน้องเมดพีเดก็สูงครับแน่นอนครับ skill มันสูงเลยแหละ เป็นตัวแบกได้อยู่ สู่กลางเกมต้นเกมอยู่ครับเว็บ5มันยากเพราะท้อเลยมันเลือดพวกมันจะเยอะหน่อยครับมันจะเป็นตัวคู่ควายครับเนี่ย นี่ครับฟาร์มนาฬิกานะแบบเก่าฟาร์มไม่ได้หรอครับแม่งเพิ่มขึ้นราคาครับ ขึ้นราคาสูงด้วยโอเคครับ ต่อไปก็อัพอันนี้ครับ เทนโซคาเวลาโมเมนต์ไปแล้วก็อัพวงดีเคไป ถ้าเขาไม่ได้ buff ก็จะได้เงินขึ้นมาเนี่ยครับถ้าอัพไม่ได้อัพวงดีเต็มอ่ะ โอเคเรียบต่อไปก็ขอหยุดก่อน ครับเอาวางโคโจแล้วครับโคโจซาตารุวางไปเลย โอเคครับวางโคโจครับ โอเคครับมันให้เรานั้น วาง10ตัวขายฟาร์มละ3ตัว ขายตรงที่เราขายฟาร์มก็แล้วครับโอเค วางไม่สวยก็ช่างครับขอให้มันดีแค่นั้นแหละโอเคเรียบร้อย auto up ไปแล้วครับเนี่ย หนาก็ง่ายครับถ้าใครเป็นเนี่ยนะใครมีเฮโรโซก็แบกได้ครับหรือเขาจะเอาตัวหนังๆมาก็ได้ไอเนี่ยเขาจำกัด20ตัว น้อยครับ น้อยแต่มันต้องใช้คนมันต้องใช้ตัวแบบมันใช้ตัวแบบสูงๆแหละ โอเคครับเนี่ยโคโจเปิดปล่อยพูดแล้ว skill เรียบร้อยครับ ด่านนี้ผ่านง่ายๆครับง่ายๆครับแต่ถ้าไม่มีโคโจก็ลำบากหน่อยครับชีวิต แล้วคุณเลือดตอนนั้นมันบั๊กก็เฉยแหละ โอเคครับเนี่ยใช้โคโจก็แบกเรียบร้อย ใช้ตัวหนึ่ง5ตัวครับสำหรับพวกสายฟรีเล่นง่ายๆครับแต่ขยันฟาร์มเล่นนะไม่มีสายเติมของ game เนี้ยมันไม่มีการเติมแบบเป็นแต่เพื่อ boost อย่างเดียวปรับ speed โอเคครับเนี่ยผ่านแบบชิวๆครับเนี่ยโตโคโจเข้าไป รู้จักไหมโคโจซาตาลู ตีว่าจบมังงะเรียบร้อยครับโคโจไปเก็บแคส โอ้ my god โอเคครับก็จบแล้วมันสุด อันนี้เกมที่เป็นเดเป็นเขาแหละกับนี่แหละ เจ้าสุดคือนะคือคนเขาชอบนี่มั้งเขาก็เอาคอแหลกแม่งไปเลยครับปกติมิวสิกก็สร้างตัวแบบดูกว่าแต่คนก็รู้จักกับโคโจอ่ะอันนี้ผมเรียกโคโจคาเวล่าได้ โคโจตัวแบกครับ กด auto up ไปเลยครับถ้าได้เงินเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพลงครับ เรียบร้อย auto up ไปเลยครับ wave ที่17แล้วเริ่มละเริ่มละเริ่มผ่านง่ายๆแล้ว โอเค toilet มาแบบนี้ก็ชิวๆครับง่ายๆไม่ต้องกลัวหรอกครับ เธอไม่กลัวนายกินนี่นายเฮ้ย ถ้าคนหนึ่งมันจะร้องสบายเออสบายเออโลมาเลเลโนมาเลเลที่เดนเดบาย โอเคครับด่านนี้ชิวๆง่ายๆครับนี่ โอ้ย ทางไว้แล้วโสอยู่ไกลๆดีกว่า พอมาแล้ว คือมันจะเอาพวก toilet ในจากอะไร Skibidi Multiverse นี่แหละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตายแล้วตายแล้วอยู่ไกลๆยังไงก็เสียงมันพุ่ง ให้ใช้ตัวห้าใช้โคโจแบกครับง่ายง่าย โอ้ย โอ้ โอ้ตายเอ้ยเสียงก็ดัง ถ้าเสียงบางก็เบาเสียงแล้วก็ได้ครับ เสียง game เนี่ยโอ้โห โอ้โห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  แบบที่สิบสครับมอนให้เลือดให้200,000ครับ 250,000กับ350,000ครับ กับ500,000ครับ <laughs> โอ้ตายเอ้ย น้ำเม็ดแรงอยู่แล้วอัพโคโจมาหดไม่หดได้ยังไง น้ำเม็ด5 ล้านนะเว้ย โอ้โห บางลูกก็ไม่5 ล้านหรอกครับมันเลือดมันลดทีละหน่อย มันคูลดาวน์นานครับถ้ามันกลางอาณาเขตได้ก็สุดยอดแล้ว โอ้โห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 โอ้ โอ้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  ไหลเป็นน้ำเราควรจะเอา10ตัวเข้าไปตกอีกแล้ว โอเคครับได้500ครับมาตัดสรุปกันครับ แต่ถ้าเราเล่นเงินปุ๊บมันจะได้แค่3,500ครับ น่าจะ150แหละ <laughs> โอ้1,500แหละโอเคครับเปิด Mental Mode ไม่รู้ว่าหมดอะไรก็ไม่รู้ครับโอเคครับเส้นนี้ใช้งบเท่าไหร่ครับอันนี้ถ้านับกดกี่ก็งบ1 ล้าน น่าจะรวมนะเกือบ2 ล้าน2,200,000แหละ โอเค เกือบ300,000แล้วครับ โอเคก็สำหรับนี้ก็จบไปแล้วกับ skibi defense กันนะครับกับสอนการฟาร์มมาโหมดนาฬิกาแบบความยากแบบ chapter แรกครับ โอเคครับสำหรับนี้ก็ game นี้มีแค่นี้แหละครับแต่ผมจะไม่เล่นเล่น Nightmare นะครับโอเคก็ฝาก กดไลค์ Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ลาไปก่อนเลยครับ